สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะ ตอนนี้เราก็มาเปิดตัวกันในตัวละครของผู้ชายนะ เนื่องจากวันนี้นะเราจะใช้ตัวผู้ชายในการไปจีบสาวกัน ใช่แล้วทุกคนสาวที่เราจะจีบเนี่ยก็คือสาวเสื้อฟ้าคนนี้นะคะ ที่เขากำลังจะเลิกกับพ่อหนุ่มเสื้อแดงคนนี้นะคะ นี่เห็นไหม มีข้อความที่จะเลิกกันอยู่ด้วยเห็นไหม เออในเมื่อแกก็จะเลิกกันแล้วเนี่ย ฉันก็ขอจะจีบสาวคนนี้ต่อเลยนะ วิธีจีบของเราเนี่ยง่ายมาก ทำความรู้จักใช่ไหม แล้วเราก็จะมากดกอดกันนะทุกคน นี่กอดตรงนี้เลยนะ เนื่องจากบอทในเกมเนี่ยไม่สามารถให้ยารักได้นะ แล้วก็จะกอดจนกว่ามันจะขึ้นเป็นแบบว่า อ่า รูปหัวใจขึ้นนะ เออ นี่เป็นวิธีที่แบบใช้เวลานิดนึงนะในการจีบนะ แต่ว่าได้ผลแน่ๆนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวรอดูว่ามันจะขึ้นรูปหัวใจไหมนะ หรือว่าขึ้นคำว่า I love you ไหมนะ เออ เดี๋ยวจะมาลองดูกันนี่ ฉันจะจีบสาวเสื้อฟ้าต่อหน้าแฟนเก่าอย่างนายเสื้อแดงคนนั้นนะ เฮ้ย เหมือนจะขึ้นแล้วนะเนี่ย อ่ะลองกดจูบ กดคลิสดูแบบนี้เลย โอ้โห เป็นไงล่ะ จูบกันต่อหน้าแฟนเก่า โอ้โห นายคนนั้นนี่ไม่สะทกสะท้านเลยหรือไงอะคะ เห็นไหมฉันจูบกับแฟนนายนะเนี่ย เออ ดูสิ เห็นไหมฉันจูบกับแฟนนายนะ อันนี้ก็เป็นแฟนคนแรกของเรานะ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเขามายืนตรงนี้ก่อน เห็นแม่สาวเสื้อขาวคนนั้นเดินมาเนี่ยก็อยากจะจีบขึ้นมานะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะไปจีบคนนี้ต่อเลย อุ้ยสวัสดีครับพี่สาว อ่ะ เราจะใช้ภารกิจเดิมวิธีเดิมก็คือการกอด กอดแบบนี้นะ เพราะไม่สามารถให้ยาได้อะ เออ ไม่สามารถให้ยาเสน่ห์ได้ก็ใช้วิธีการกอดละกันนะ ให้แบบว่าให้เขารู้สึกดีกับเราดีกว่านะ เออ นี่ นี่กอดจนกว่าจะได้คริสเจ้านะ <laughs> ทุกคนวิธีนี้คือทำได้ผลจริงๆนะ ลองไปทำกันดูนะ เดี๋ยวจะลองไปจีบคนแปลกๆดูบ้างนะ เออ หุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยจีบได้ปะ อ่า ก็กอดไปเรื่อยๆเลยทุกคน นี่ได้แล้วเห็นไหม ได้คริสแบบนี้เลย โอ้โห นี่คือแฟนคนที่สองเรา อ่าก่อนนิดนึงนะ อันนี้เนี่ยเป็นแฟนคนที่สองของฉันเอง อ่า พามายืนตรงนี้เลย ทุกคนสถานที่นี้มันคุ้นๆไหมก็คือบริษัทสรรพากรนั่นเองนะ เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเงินภาษีใช่ป่ะ แล้วก็คนในบริษัทเนี่ยคือเขาโหดร้ายกันมาก ใช้วิธีการต่อสู้ก็คือการดูดเงิน แต่มันจะมีเจ๊หัวแดงคนหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาเป็นผู้หญิงที่สวยมากเลยนะเนี่ย เนี่ยกำลังทะเลาะกับประชาชนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า ฉันจะขอกอดเธอหน่อย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เดี๋ยวกดผิด ไม่ได้ เราต้องจีบก่อนที่จะจูบสิ อ่า เราจะมาจีบกันก่อนนะ กอดกอดกอดไปเรื่อยๆเลยนะ อันนี้ทำเหมือนทำยากนิดนึงนะเนี่ย เพราะว่าเขาดูโหดร้ายอะ ดูจีบยากเหลือเกินคนนี้นะ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะพยายามนะ สู้ตาย สู้ตายในการกอดนะ อันนี้คือไม่มีการตัดเลยนะ ตอนแบบว่าตอนจีบเขาเนี่ย นี่ทุกคนกอดไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะได้นะ โหยากเหมือนกันอะ คนนี้ยากมากเลย ใช้เวลาค่อนข้างนาน อ่ะได้แล้วนี่ ได้แล้วก็จูบเลย หัวใจขึ้นแล้วแบบนี้แล้วก็ I love you เป็นไงทุกคน ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นแฟนของฉันเองนะ อ่า นี่เป็นไงแฟนของฉัน เริ่มที่คนนี้เลยคนที่สามใช่ปะเออ อันนี้คนที่สามแฟนคนที่สามของฉัน นี่จูบแบบนี้เลยจูบเรียงตัวเลย อันนี้แฟนคนที่สอง ตัวก็จะเล็กลงมานิดนึง เล่นอะไรกันเนี่ยทุกคน <laughs> อันนี้เป็นแฟนคนแรกนะ เธอไม่ต้องน้อยใจนะ ฉันก็รักเธอที่สุด เออ ดูสองคนนั้นมอง มองแบบอะไรของมันวะ นี่ I love you ทั้งสองคนเลย ก็ประมาณนี้เลยทุกคนกับการเป็นแฟนกับบอทในเกม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ลองมาเล่นตามกันดูนะทุกคนก็สนุกเหมือนกันนะ ถ้าแบบได้เป็นแฟนกับคนทั้งเมืองอะ